ผมแรมบ๊อง สปอร์ตสบายครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
น่าจะสองอาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่สิทธาเนี่ยครับ
ก็อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่เชียงใหม่เลยเหรอ
ครับผม
ไฟต์นี้ไปซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเพชรโฟกัสมียอดอัศวิน มี ยอดนักรบ แล้วก็มีเพชรวานอยซีไทยแลนด์พวกนี้ครับ
อ๋อก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
แต่ปล่อยมีหกสิบห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าหกสิบเนาะ
ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูดูดันครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นพี่เนาะประกายเพชร
เจอประกายเพชร
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเจอครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยพี่ก็มาป่ะ
ฝีมือ หนักทุกลูกครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
วันนี้ก็เร่งไม่ค่อยเร่งครับเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์ละ
ไฟต์หนึ่งครับที่
ไฟต์
ครับต่อยแมกนัมมา
ต่อยกับแมกนัมวันนั้นต่อยที่
บุรีรัมย์เลยครับ
ที่เนี่ยเนาะเป็นไงวันนั้น
<laughs> แพ้ครับ
แพ้แมกนัมมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบหกเนี่ยครับ
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบหกเหมือนกัน มีปัญหาเรื่องน้ำหนักมีอะไรพวกนี้ไหม
ไม่มีครับ
เรื่องร่างกายอย่างวันนี้เป็นไง
สบายสบาย ร่างกายวันนี้เต็มที่นะ
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สอง
ใช่ครับดีกว่า
ร่างกายดีกว่าไฟต์แรกอยู่แล้วเนาะเพราะไฟต์แรกมันเพิ่งจะได้ขยับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
เรา
ร่างกายไม่มีบาดเจ็บ
ร่างกายไม่มีเจ็บ
คือวันนี้กะว่า
แต่เต็มที่วันนี้ครับ
เอาชัยชนะเต็มที่เลยใช่ไหม อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณสักสองร้อยสามร้อยได้
เราเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนลำพูนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ขอให้คนลำพูนภาคเหนือนะครับ เชียร์ผมนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
แล้ววันนี้เราต่อยคู่เอกด้วยนะ
ใช่ครับ
ช่อง
พี บีทีวี
สามพี
ครับ
พี ที วี สามสิบหก
ใช่
โอเคอ่ะขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ